ดีครับ สวัสดีครับ เช้าเช้าวันสดใสนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมวันที่ สิบหก หวย ออกด้วย
S D J.
วันครูแห่งชาตินะครับ วันนี้เราอยู่กับ เอส เอ็ม Auto สาขาหนองบัวลำภู วันนี้หนุ่มน้ำมนต์คนมนาขอนำเสนอ Toyota Altis นี่นะครับผมเพิ่งมานะครับ มาเทียบกับรุ่นพี่เลย Accord สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นี้ผมบอกเลยว่าผมได้รีวิวตัวรถไปแล้วนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ เป็นรุ่นท็อปของปี สิบสาม ใครสนใจก็รีบทักมานะครับผมรถสวยๆอย่างนี้มีมาไม่กี่คันนะครับ ที่สำคัญคันนี้ฮะอยากนำเสนอซะเหลือเกิน เพิ่งมาถึงนะครับ ผมไปขับมาจากสำนักงานใหญ่เลย รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ รีบเอามาที่สาขาหนองบัวลำภูก่อนเพราะว่า รู้ว่าคนชาวหนองบัวลำภูนะครับ มีความต้องการรถ ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครสนใจรีบมานะครับ รถอยู่ที่สาขาหนองบัวลำภูนะครับ ติดติดกับโรงงานทอผ้านะครับ หรือบ้านเฮาเอื้นว่าบ้านโนนสมบูรณ์นะครับผม ก็มาดูตัวจริงของเขาได้เลย ผมบอกเลยว่ารุ่นรุ่นนี้หายากมากนะครับ แล้วราคาเราขายอยู่แค่ สี่แสนหกหมื่น เอง ที่สำคัญเรามีโปรคนละครึ่งให้ ผ่อนเดือนละ สี่พันสองร้อย กว่าบาทนะครับผม หก เดือนเลย ครึ่งปี ยาวๆไป ที่สำคัญครับ สเปคเครื่องตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เอส อี Sport นะครับ มาด้วยขุมพลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลย ผมลองขับแล้ว test แล้วนะครับ ช่วงล่างดีมากที่สำคัญคือเครื่องเหยียบโคตรมันนะครับ ที่สำคัญไม่กินน้ำมันเลย กินน้อยมากครับ เอาโอเค ใครสนใจรีบทักมานะครับ รถอยู่ที่หนองบัวลำภูพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆ มาเจอกันที่โชว์รูมได้ เจอกับผมหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนา ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หรือทักไลน์แอดมา แล้วมาคุยกันครับ